โอเคมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DLC ของ Trine The Nightmare Prince ใน part ที่ 6 ซึ่ง อันนี้น่าจะจบ game แล้วแหละ ไปไหนเรามาดูกันดีกว่า
Cornelius Crownsteed was the last of the students still sleeping.
คอร์เดเลียส คาวสตียังเป็นนักเรียนคนสุดท้ายที่
What about the cleaning
ยังหลับอยู่
and that fine fire-throwing gentleman, Mr. Marvek?
Nim couldn't take part in the play because he's cleaning.
อะไรเกี่ยวกับ หิ่งห้อยสักอย่างอะไรอย่างงี้นิม
And Marvek said he'd rather watch the play from the audience.
นี่ มันจะ เป็นพูดอะนะ พูดติดปีก
Do you think Professor Butternut was serious when he threatened to show up to the premiere with rotten eggs and tomatoes?
อะไรประมาณนี้
In any case, the music box he'd found had unleashed a mysterious spirit, Melody. It was her dream curse that had fallen upon the students of the Astral Academy.
อ๋อ ก็คืออันนี้ก็เล่าเหมือนประมาณว่า
And Cornelius had been the very first to succumb to the spirit's influence.
ไอ้ Spirit Box ที่อยู่ในกล่องดนตรีเนี่ยชื่อว่าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วที่เขาบอกเมื่อกี้เป็นต้นเหตุที่ทำ <laughs> แล้วก็ทำให้เด็กๆใน
A new family portrait.
Astral Academy เนี่ย
What a lovely gift, Dad.
หลับ อะไรประมาณนั้น โอ้นี่ลูกใหม่ของครอบครัวกันเหรอ
Well, you just keep getting more
เออแต่แหละโอเค
Your mother and I are so proud of you.
นายนี่ก็ดูดีเหมือน กันนะครอบครัวของนายนี่แต่จะต้องภูมิใจมากเลยในตัวของนายโอ้สุดยอดมากเลยประมาณนี้ไป
I'm doing nothing special.
We've perhaps come up with a spell to remove the curse and banish Melody.
มีของซ่อน
But we need a gold nugget, a lock of Cornelius's hair, and something belonging to Melody.
อันนี้เราจะเปิดยังไง
All right then,
อ่ะ
we'll leave no stone unturned.
อ๋อโอเค ให้อันนี้มันลอยขึ้นมาอ๋อแล้วก็เก็บอย่างนี้โอเค ข้างล่างนี้มีอะไรไหมไม่มีเราสร้างกล่องได้3อันเพราะฉะนั้นเราจะสร้าง3อันแล้วกัน แล้วก็ ปีนไปเก็บของวันนี้ ว่าแล้วต้องมีของข้างบน โอเคไปต่อ
And for your birthday, I've already booked the tickets for your grand tour.
Really? But you've always said travelling is frivolous nonsense.
But it is important to you, and you are important to me.
It'll be a rough awakening for young Cornelius, I'm afraid.
โอเค เมื่อกี้เหมือนว่าเกี่ยวกับของขวัญอะไรสักอย่าง เอ๊ะ โอเค ประมาณนี้ รดน้ำได้ไหม ได้ โอ้บนนี้มีของ เดี๋ยวบนนี้มีของ ขึ้นมาข้างบนก่อน เฮ้ย ไปไม่ได้เหรอ จริงดิ โอ้โห ฟันได้ โอเค ซัดก่อนเลยละกัน ในพวกตัวยิงเนี่ย โอ้ย หมาตัวใหญ่ไม่เอานะ แดดหลบ ยิงก่อน เออหลบ ยิง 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 โอ้โอ้ไอตัวนี้มันเก่ง ตัวนี้มันเก่ง โอเค ซัดเข้าไป เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ยิงไม่โดนแล้วเนี่ย สงสัยไม่ได้เล่นนาน เหมือนจะมีก้อนเมฆ สายฟ้าอะไรตรงนี้ใช่ไหม ขอลองดู หน่อยว่า เราทำอะไรกับมันได้ มันจะต้องยิงอันนี้ โอเค เราทำอะไรไม่ได้นอกจาก ยิงกล่องนี้ไป เพราะว่าไฟมันจะช็อต นี่มีของไหม ไม่มี โอเค อ๋อ ได้กุญแจมาแล้ว แล้วก็ เอากุญแจมาไข อ๋อ อันนี้ก็จะหมุน โอเค งั้นเราก็ต้องนักธนู รอมันไปถึงตรงนู้นก่อน โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ห้อยมาข้าง โอ๊ย มีของตรงนี้ เก็บ เก็บ ตรงนี้ก็มีของเหมือนกัน แต่ว่า เราจะไอ้นี่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะช็อต โอเค แต่เราทำนี้ได้ เอ้า โดนก้อนเมฆนั่นก็ตายเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เรารู้ละ อาจจะต้องแบบนี้ แล้วก็เป็นอัศวินอีกอันหนึ่ง อีกรอบ โอเค มีของไหมไม่มีโอเคไป
The heroes arrived at the elegant Crownsteed estate at last. The faint scent of boiled cabbage lingered in the air. If this spoiled the first grand impression of the house, it gave the place a homely and familiar second impression.
แต่ว่า ฮีโร่เนี่ยจะมาถึง elegant มันต้องแปลว่าอะไร <laughs> ก็ เหมือนว่ามาถึงบ้านของคาวสตีทแล้วแหละ อ๋อ โอ้ผมก็ไอ้นี่ตั้งนาน
Cornelius's mother treasures a lock of his hair as a keepsake.
คือว่าเราคลิก ขวาเงี้ยให้
Go to her room.
กล่องมัน
Should you be giving us hints?
ไอ้นี่ได้พังได้ คงไม่ตกใช่ไหม โอเค อันนี้เราต้องหากุญแจ น่าจะต้อง ประมาณนี้ มาเลย ได้หมด สวยงาม ยิงหมา ยิงหมาตัวเล็ก ยิงหมาตัวใหญ่ ยิงนักธนู ยิง หลบลูกธนู ยิง โอเค ยิงโดน ยิงลูกธนูโดน ยิงธนูโดนพวกตัวเอง นี่แหละเนี่ย โอ้ ว้าว โอเค อันนี้ลง โอเค เอากล่อง มาวางไว้ ปึ๊บ อ๋อ นี่ไง กล่องดนตรีใช่ไหม
A locket. My baby Cornelius's first curl.
You have the hair?
นี่เหรอ
I'll open a pathway so that you can send it to us.
เหรียญ ฮะ คืออะไร
Is Miss Melody really helping us now?
I thought I was the hero of the story, making their dreams come true. You were right. And I was so horribly wrong.
โอเค
Please help me end this.
โอ้ ว้าว ชิบหายละ ผ่านไงล่ะเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นอันนี้ แล้วก็ติดกับอันนี้ไว้ เสร็จแล้วก็ยืดมาหานี้ นี่ไง อัจฉริยะ เราดำไปถึงฝั่งนู้นเลยได้ไหม โอ้ ดำมาฝั่งนี้เลยได้ โอเค อุ๊ย เอ้ย มีของตรงนี้ เออ เดี๋ยว เราเชื่อมอันนี้ ไว้กับอันนี้ แล้วก็เอากุญแจออกมา มีอะไรหนอในหีบ
A rusty key to the Astral Academy broom closet.
Even the brooms around here are locked away during the night.
กุญแจ เหรอ กุญแจแกเหรอ เอ้า โอเค โอเค ตาย <laughs> ตายเดินบนน้ำปุ๊บ โอเค สวยงาม นี่แหละ นี่แหละ ขึ้น เอ้า ร่วง อันนี้อยู่ตรงนี้ไปนะ ปึ๊บ โอเค มาตรงนี้ คึบ บนนี้เรามีอะไรเอ่ย มีอันนี้ อันนี้เปิดอะไร อันนี้น่าจะเปิดอันนี้ โอเค เราเป็นอัศวินแล้วเราก็ ไม่ได้เหรอ แบบนี้ เอากุญแจออกมา แล้วก็ไขอันนี้ แล้วทีนี้อันนี้ อันนี้ทำอะไรได้ อ๋อ แบบนี้ อ๋อ จริงๆ คือมันให้เอาอันนี้มาใส่ลม แล้วก็วางกล่องไว้ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็อีกกล่องตรงนี้ อ๋อ ว่าแล้วไง เอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ตี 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 ขอเหยียบหัวหน่อย อย่ามาโวยวายแถวนี้ ไอ้ค้างคาว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ค้างคาวเนี่ยยิงเข้าไป เรียบร้อย โอ้ ข้างล่างมี อะไร
I'm sorry about the monsters. It seems I have no control over my creations anymore. Cornelius refuses to wake up. He clings so desperately to the dream and to me. It hurts. He'll do anything to stay in here.
โอ้
You must reach him.
ตรงนี้คือ อะไรเนี่ย เออ ใช้วิธีนี้ก็ได้นี่หว่า นี่ไง โห คือผมหานานมากเลยว่าเราจะทำให้ไฟตรงนี้มาตรงนี้ได้ไง มันไม่ผ่านไอเนี่ย เนี่ย มันไม่ผ่านไอตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันเป็นไม้ไง คิดโคตรนาน จนในที่สุดก็เห็นว่าเนี่ย มันยัดร่องนี้ได้ อ่ะ ไขกุญแจไป ผ่าน มีอะไร
At one time, my spellbook had all the 9 parchments.
โอ้ ตำราเวทมนต์ ดีนะเป็นหนังสือ โอเค มาเรามาเจอปริศนาทำเอาหมดอารมณ์เล่นเลย <laughs> โอ้ ผ่านแล้วไม่เป็นไร
A coin collection? I bet some of them are golden.
Those hardly count as nuggets, but he'll have to make do with them.
ที่เก็บเหรียญงั้นเห รอ โอ้ไปไม่ได้ โอ้ เจออะไรบางอย่างตรงนี้ อันนี้คือ อ๋อ โอเค ไปต่อ ทำลายอันนี้แล้วก็ อันนี้ยกขึ้น เดี๋ยวนะ
If you don't mind me asking, Melody, what's your story?
I'm a wish-granting spirit. <laughs> Or I will be when my education is finished.
You're only a student as well.
I'm quite competent. I've taken multiple Genie Institute correspondence courses.
โอเค เราขึ้นมาบนนี้เสร็จแล้วก็ กล่อง2ใบ ว่าตรงนี้มีของว่ะ มีแน่ๆตรงเนี้ย นี่ไง ต่อไปก็ จดหมายเหรอ โอ้โคตรยาวเลยจดหมาย
Dear Master Wizardress Wilhelmina, Lady Marigold Crownsteed and Lord Taurus Crownsteed accept with pleasure the kind invitation to the upcoming Bring Your Parents to School Day and Autumn Review of the Astral Academy. There are some issues we wish to draw your attention to. Complimentary slippers are required for the lady. Our son claims the cafeteria cook is undead. Please replace the cook. Our son plays a part of a spruce tree in the Autumn Review play. We'd like to see him in a more prominent role. We are expecting you to resolve these problems promptly.
โอเค ก็คือเหมือนจะเป็นจดหมายถึง Master Wizard วิลเฮมินา ถึงLady Marigold Crownsteed แล้วก็ Lord Treasure เหมือนครอบครัวเนี้ยเหมือนจะว่าจะ ขอบคุณที่ชวนไปงานเกี่ยวกับ ให้นำครอบครัวมาที่โรงเรียน Academy ได้อะประมาณนี้ โอ้อะไรวะ อ้อ โอ้โห ชิบหายละ ยังไงละเนี่ย โอเค อันนี้ปิดได้หนึ่ง โอเค แล้วก็ อ้าวกดผิด อัศวินอันนี้หนึ่ง อันนี้สอง ก็นักเวท อันนี้สาม แล้วก็อันนี้สี่ <gasps> อ้อไม่ทัน ปั๊บ ปั๊บ โอเค ผ่านแล้ว
That's the only remaining piece of my music box you shattered. You need it for your spell.
อืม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 
The spell might banish you for good. Are you sure about this?
โอ้
I created this mess, so I should be the one fixing it.
Why were you hiding in the music box in the first place?
I'm bound to it by magic. I sent myself to the Astral Academy for further studies.
อ่ะเอาไป
I included instructions on how to open the music box safely.
Reading cover letters is obviously not your strong suit,
Stay back, heroes!
โอ้ถอยกลับไปในฮีโร่ฉันจะไม่
I'm not leaving my father!
ออกไปจากที่นี่หรอกนะ
Cornelius, I'm not your father. You need to go back, darling.
คาริเลียฉันไม่ใช่พ่อเจ้าหรอกนะ
Open your eyes and
กลับไปเถอะ
leave this dream.
Don't force me to go back. I don't want to leave. Never.
อย่าบังคับให้กลับไป เลยนะ
And you can't make me if you can't catch me.
โอ้ เออเหมือนว่ามันคอร์เนเลียสมันจะไม่ยอมตื่นทำไง ดี
Cornelius keeps escaping deeper and deeper into his dream.
เอ อ
If he gets too far, our spell can't reach him.
I used it. It held him spellbound earlier. But I need help to get my song to him.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเหมือนว่าเราต้องช่วย เออ
Good job, heroes. I can feel my magic renewing.
Why do you help her? I'll stop you. I have magic too.
ยังไงอะพวกเนี่ย อ๋อ ปริศนา พาสุขสันต์ เออผมละเบื่อจริงเลยแบบเนี้ย เออ เหนื่อยจริงๆเลย
You have so many reasons to leave this dream, Cornelius. Think about your studies and spells, friends and family.
I am with my real family.
อ้อ อืม ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่า เหนื่อย ต้องมาแก้ปริศนาอะไรแบบนี้ โอเค อันนี้ไม่ยาก เฮ้ย เอ้ย
Please. Please tell them to stop. Don't force me to go.
อย่านะค้างคาว
Cornelius, all your friends are out there casting a spell to save you. They are fighting for you. So am I, and these heroes. Let us help. Wake up, Cornelius.
อ่า สองสาม โอเค อันแรกก่อนเลยอ่ะ หมดแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ อันนี้ อันนี้ ขึ้นไป พอ
Can you hear the music, Cornelius?
It's beautiful.
อ้อ
But
ได้ยินเสียง
my family needs me.
ดนตรีไหมคอร์ เนเลียส
Stay for a while
งั้นเหรอ
and listen to my song.
เราน่าจะต้อง
Quickly,
ยิงไอ้พวกนี้ให้หมด
we're almost there.
ใจเย็นนะ โอ้ ตื่นแล้วเหรอ
What? Are you all right?
Yes, I think so.
เป็นไงบ้าง
The heroes of Trine had triumphed once again. With Melody's spirit separated from Cornelius, the curse upon the Astral Academy was finally lifted. Despite her good intentions, Melody had caused distress and turmoil.
I'm sorry, but no dream is good enough to lose yourself in it. Being awake is better. Trust me.
I'll take your word for it.
And with the trouble over, it was time for the heroes to take their leave. Perhaps they might even catch a few moments of sleep before another day dawned, yet even more adventure. And who knew where the heroes would find themselves next?
จบยัง โอเค นี่น่าจะเป็นอันเก่า โอเค ไหนดูสิ
Cornelius Crownsteed
หมดแล้ว
was the last of the students.